สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประสบการณ์ที่ผมได้ไปเจอมาในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนของปีหนึ่ง ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย และเป็นช่วงปิดเทอมพอดี ผมก็เลยไปเที่ยวที่บ้านญาติครับ แล้วมีวันหนึ่งญาติของผมก็พาผมไปเที่ยวเล่นที่มหาวิทยาลัยแห่งในภาคอีสานครับ หลังจากไปเที่ยวเสร็จแล้ว พอตอนหัวค่ำญาติของผมก็ได้พาผมเข้าไปพักที่บ้านของคนรู้จัก ซึ่งอยู่ในมหาลัยแห่งนั้น เมื่อเข้าไปใหม่ๆ ทั้งเพื่อนๆและญาติของผมก็ได้บอกว่าบ้านหลังนี้มีผีเพราะพวกเขามานอนที่นี่หลายครั้งแล้ว เขาบอกว่าบางครั้งก็เห็นคนเดินผ่านหน้าต่าง บางคนก็บอกว่าเห็นผู้หญิงเดินผ่านหน้าต่าง บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงเดินที่ชั้นบนชั้นสอง บางคนก็บอกว่าเห็นผีอยู่ในห้องน้ำซึ่งก็เป็นที่เฮฮาพูดคุยกันครับ ผมก็คิดเป็นเรื่องสนุก คิดเป็นเรื่องตลก ก็ฟังไปเพลินๆ ก็คุยกันเฮฮาสนุกสนาน เล่นเกมไปกินข้าวไปคุยกันไปครับ สนุกสนานดี ทีนี้พอคุยกันไปได้สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินที่ชั้นสองครับ ของบ้านหลังนั้นแหละ ได้ยินเสียงคนเดินตึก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 จากที่คุยกันอยู่ดีๆ ต่างคนต่างก็มองหน้ากันครับ ผมก็ถามญาติของผมว่าได้ยินเสียงนั้นไหม เขาก็บอกว่าเออนั่นแหละ ก็เลยถามว่ามีใครอยู่ข้างบนไหม เขาบอกว่าไม่มี ก็ได้แต่สงสัยว่าแล้วเมื่อกี้มันอะไร เสียงเหมือนคนเดินมากๆ จากนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ต่างคนต่างก็เล่นกันต่อไป ส่วนใหญ่ก็เล่นเกมครับ ไม่มีอะไร บางคนก็นอนอ่านหนังสืออยู่ที่นอน ตอนนั้นผมอยู่ด้วยกันกับญาติผมอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 คนครับ ทีนี้พอประมาณ5 ทุ่มทุกคนต่างก็เข้านอนกันแล้ว ลูกพี่ลูกน้องของผมกับเพื่อนของเขารวมกัน 3 คนต่างก็นอนกันหมดแล้ว เหลือผมคนเดียวนั่งเล่นเกมอยู่ประมาณ5 ทุ่มถึง6 ทุ่มผมก็นั่งเล่นเกมไปดีๆ อาจจะเพราะได้ยินเรื่องผีมาเมื่อตอนเย็น บวกกับความกลัวด้วย เล่นเกมไปก็มองทางหน้าต่างไปครับ หน้าต่างนั้นมันมีผ้าม่านปิดกั้นไว้อยู่ พอผมมองไปปรากฏว่าเห็นเงาผู้หญิงเดินผ่านหน้าต่าง เดินไม่เดินผ่านเฉยๆ เดินผ่านไปผ่านมาครับซ้ายทีขวาที เดินค่อนข้างเร็ว แล้วก็ลักษณะการเดินก็คือเดินเหมือนไม่ใช่คนเดินครับ เหมือนกับลอยครับ เป็นเส้นตรงไปเลยครับ แบบปกติคนเดินมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมมันจะมีขยับ อันนี้มันเป็นรูปเงา เหมือนกับเป็นรูปคนนะครับ เดินลอยผ่านหน้าต่างไป ลอยผ่านไปลอยผ่านไป ผมก็งง ใครมันมาเดินผ่านหน้าต่าง ตอนแรกทั้งกลัวแล้วก็งงด้วยว่า แล้วก็ตกใจด้วย ตัวเองว่าเจอผีหรือเปล่า ผมก็เดินไปใกล้ๆหน้าต่าง ไปเดินใกล้ๆ เฮ้ยเขาก็เดินอยู่ ผมก็เลยลองปลุกเพื่อนๆดู ปลุกคนที่นอนอยู่ ปลุกตื่นตื่นตื่นใครมาเดินผ่านหน้าต่างนี่ คนที่โดนปลุกก็ลุกขึ้นมาไม่ได้ลุกขึ้นมาครับ หลับตาแล้วก็พูดออกมาคล้ายๆกับละเมอครับ บอกว่าผีใบตองครับ เสร็จแล้วก็หลับต่อ ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น อีก2คนนั้นผมปลุกยังไงก็ไม่ตื่นเหมือนกันครับ ต่างคนต่างนอนหลับสนิทนอนเก่งมาก เมื่อปลุกไม่ตื่นผมก็เลยเลิกปลุก แล้วก็หันมามองที่หน้าต่าง ก็ยังเดินอยู่ครับ ไม่ได้ยินเสียงเดิน แต่เป็นเงาเดินผ่านหน้าต่าง เดินเป็นเส้นตรง เหมือนกับลอย ลอยไปลอยมา ผมก็มองอย่างนั้น ใจหนึ่งก็อยากเปิดผ้าม่านนะ แต่พอคิดจะเปิดก็ดูใจตัวเองว่าตอนนั้นเป็นยังไง ถ้าเปิดแล้วอยู่ดีๆก็หายวับไปกับตา หรือไม่ก็โผล่หน้ามาประจันหน้ากัน ผมในตอนนั้นรู้สึกว่าผมคงช็อกครับ ผมคงช็อกแน่ๆ ด้วยความกลัวก็เลยไม่เปิด แต่ด้วยความที่เคยฝึกสมาธิมา ก็เลยไปที่นอนของผม อยู่ห่างจากหน้าต่างแค่เมตรเดียวเองครับ ผมก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าก่อนนอนผมก็สวดมนต์ ปกติผมสวดมนต์เป็นประจำครับ แต่วันนี้ผมสวดไปได้ครึ่งเดียว อีกครึ่งที่เหลือผมลืม <laughs> ผมลืมครับ คือปกติผมสวดแล้วผมจำได้แม่นด้วย ผมจำได้แม่นทุกคำจำได้หมดทุกบท แต่วันนั้นผมสวดได้ครึ่งเดียวผมลืม ไม่รู้เป็นอะไรครับ นึกไม่ออก ในเมื่อสวดมนต์ไม่ได้ผมก็เลยอาศัยนั่งสมาธิครับ ทีนี้ผมก็นั่งสมาธิไปใครจะเดินข้างนอกก็เดินไป ผมก็นั่งสมาธิไป นั่งไปเรื่อยๆ นั่งไปเรื่อยๆ ประมาณครึ่งชั่วโมง จากที่กลัวผมก็เลยเริ่มหายกลัวแล้ว พอเริ่มหายกลัว ผมก็เลยนอนต่อ ผมนอนโดยที่ไม่มองหน้าต่างครับ เพราะว่าถ้ามองแล้วกลัวว่าจะกลัวแล้วนอนไม่หลับอีก หลังจากที่ผมนอนไปตื่นมาอีกทีก็ตอนเช้าครับ ก็เลยมาบอกให้ทุกคนฟังว่าเมื่อคืนผมเจออะไร ต่างคนต่างก็บอกว่าจริงเหรอ แล้วคนที่ผมปลุกคนแรกแล้วบอกว่าเป็นผีใบตองเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าเขาตื่นขึ้นมากลางดึกตอนไหน แล้วเขาก็จำไม่ได้ด้วยว่าเขาพูดว่าอะไร ผมก็งงอ้าวจำไม่ได้แล้วทำไมเมื่อคืนพูดได้ บอกว่าผีใบตอง เขาบอกว่าเป็นผีใบตองเป็นเงาใบตองสะท้อนแสงมา มันดูยังไงก็ไม่ใช่ใบตองครับ ดูยังไงก็เป็นรูปคนครับเป็นคนเป็นผู้หญิง เดินไปเดินมา หลังจากนั้นเขาก็บอกว่านี่แหละ หลายคนก็เจอ บางคนเขาบอกว่าคนที่นอนหลับที่ผมปลุกยังไงก็ไม่ตื่น เขาก็เคยเจอครับเขาบอกว่าเขาเจอแบบเดียวกับผมแหละ แต่ว่าตอนนั้นผ้าม่านไม่ได้ปิด <laughs> เขาเจอเต็มๆ <laughs> เขาเจอเต็มๆเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงเดินผ่านหน้าต่าง แล้วก็มองเข้ามาในห้องครับ ไม่ได้มองหน้าเขามองเข้ามาในห้องเหมือนกับมองไปลอยๆนะครับ แต่ไม่ได้มองตาเขาเขาเห็นอย่างนั้นเขาร้องวากเลย <laughs> นี่แหละครับประสบการณ์ที่เจอผีแบบชัดเจนมากๆของผมครั้งหนึ่ง เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ